สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำการใช้งานเครื่อง Infant Incubator ค่ะ เครื่อง Infant Incubator นะคะจะมีอยู่ สอง ชนิดค่ะ คือ Standard Incubator นะคะกับ Transport Incubator ค่ะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะจะเป็นแบบ Standard Incubator ค่ะ ซึ่ง Standard Incubator เนี่ยจะไม่มีแบตเตอรี่ค่ะ ดังนั้นนะคะ การใช้งานเราเนี่ยเราควรเสียบปลั๊กก่อนใช้งานนะคะ คือจะเสียบเป็นปลั๊กตัวนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบของเครื่องนะคะจะมี Bed Assembly นะคะ แล้วก็จะมี Hood Assembly ค่ะ ก็คือตัวนี้ แล้วก็จะอยู่ทางด้านหลังตัวนี้ค่ะ และตัวต่อไปนะคะคือ Temperature Control ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิต่างๆ และส่วนประกอบถัดไปนะคะก็คือ Cabinet Stand ค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวที่เอาไว้หมุนความสูงปรับความสูงของเตียงนะคะ และตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น option ค่ะ ซึ่งจะเป็นหน้าจอการแสดงผลต่างๆ ค่ะ และส่วนประกอบถัดไปนะคะก็คือฟิลเตอร์ค่ะ ซึ่งฟิลเตอร์เนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ฟิลเตอร์เนี่ยจะทำการกรองฝุ่นต่างๆนะคะ ก่อนเข้าเครื่องค่ะ แล้วเครื่องนี้นะคะจะไม่มี humidifier ค่ะ เพราะว่าอากาศเนี่ยมีความชื้นที่เพียงพออยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ จึงไม่จำเป็นต้องใช้ humidifier ค่ะ ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ จะทำการเปิดเครื่องค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องค่ะ เรานะคะจะทำการติด skin probe ที่ผิวหนังของเด็กก่อนนะคะ อันนี้นะคะเส้นขาวๆจะเป็น skin probe ค่ะ และปุ่มนี้นะคะจะเอาไว้สำหรับเลือก Air Temperature Mode ค่ะ แล้วก็กดเข้าไป แต่อันนี้มันล็อกอยู่นะคะ เราก็จะทำการปลดล็อกก่อนค่ะ เราก็กดปุ่มนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตั้งค่าค่ะ ก็คือ Set Temp อันนี้นะคะเอาไว้สำหรับเพิ่มอุณหภูมิค่ะ และปุ่มนี้นะคะจะเอาไว้สำหรับลดอุณหภูมิค่ะ เราจะตั้งอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งโดยค่านะคะเราจะสามารถปรับหรือเพิ่มลดได้ แต่ว่าค่ามาตรฐานเนี่ยเราจะตั้งไว้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นปุ่ม Skin Temperature Mode ค่ะ เราก็จะกดเลือกปุ่มนี้เพื่อเข้าโหมด จากนั้นนะคะเราจะทำการตั้งค่าอุณหภูมิค่ะ ปุ่มนี้ก็คือเอาไว้สำหรับเพิ่มอุณหภูมิค่ะ และปุ่มนี้เอาไว้สำหรับลดอุณหภูมิ แต่ว่าค่าเนี่ยเราจะตั้งไว้ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ เพราะว่าจะเป็นค่ามาตรฐานค่ะ จากนั้นเราก็กดปุ่ม Home ค่ะ เราก็จะได้อยู่ในโหมด skin ค่ะ และอันนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับดูความชื้นค่ะ ก็คือ humidity แล้วก็กดเข้าไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีการตั้งติดตั้งสิ่งที่เอาไว้วัด เอ่อ ความชื้นนะคะ มันก็จะไม่ขึ้น แล้วก็จะขึ้นว่า not install ค่ะ กดปุ่ม home แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับดูค่าออกซิเจนค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ มันก็จะขึ้นว่า not install ค่ะ แล้วก็กลับปุ่ม home และบริเวณนี้นะคะจะเอาไว้สำหรับแสดงค่ากราฟต่างๆค่ะ โดยแกนแนวตั้งนะคะจะเป็นแสดง Air Temperature ค่ะ ก็คือเป็นอุณหภูมิของอากาศนั่นเอง แล้วก็เป็นแนวนอนนะคะ จะเป็นแกนของเวลาค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นของเครื่อง Infant Incubator นะคะ ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ